สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนินนะคะ คลิปนี้เราออกมาทำงานนอกสถานที่กันนะคะ ก็เลยถือโอกาสมาถ่าย What's in my bag ค่ะ ว่าการเป็น youtuber เนี่ยพกอะไรมาทำงานข้างนอกบ้างนะคะ ตั้งแต่เปิดช่องมาเรายังไม่ค่อยได้บอกทุกคนเลยเนาะว่าแบบเราใช้กล่องอะไรใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ถือโอกาสมาเปิดกระเป๋าให้ดูกันนะคะ เผื่อพี่ๆน้องๆที่อยากจะเป็น creator youtuber นะคะงั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือกล้องค่ะ กล้องที่นุ่นใช้นะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องนุ่นนิ่นมาเลย ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะคะ ด้วยความที่เราทำงานคนเดียวตัดต่อคนเดียวเนาะ เราก็อยากได้กล้องที่มันสามารถ flip จอได้นะคะ ทุกคน เราก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้เนาะ เจ้าน้องคนนี้เขาก็นานแล้วนะคะ แต่ว่านุ่นก็รักมากจริงๆ เพราะว่าเขาอยู่กับนุ่นมาตั้งแต่เปิดช่องเลย จนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ เป็นกล้องตัวเดียวที่ใช้ในช่องเลย อีกอันนึงก็คือกล้องมือถือนะคะ ไอโฟน แปด เนาะอ่าถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ซื้อเป็น compact ที่ flip จอได้หรือพี่นุ่นจะได้ง่ายแบบ vlog อะไรอย่างนี้เนาะ คือยังไงก็ชอบกล้องที่มันสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันใช้งานได้อเนกประสงค์มากกว่านะ นุ่นก็เลยเลือกเป็นกล้อง mirrorless นะคะ ไม่ได้ใหญ่เกิน ถ้าใครที่มีทีมงานไม่ต้องใช้กล้องที่มัน flip ได้ก็ได้เนาะ ถ้ามีคนถ่ายให้ แต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าพอมัน flip ได้มันดูโฟกัสดูองค์ประกอบภาพอะไรอย่างเงี้ยง่ายกว่านะคะ ในการทำงานคนเดียวก็เลยสะดวกกว่าเนาะ ขาตั้งกล้องที่นุ่นใช้ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้ อันนี้เบามากทุกคน ปรับระดับได้ด้วยนะคะ นี่ปรับได้ยาวสามระดับ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ประมาณระดับเดียวนี่แหละค่ะ เห็นไหม สมบุกสมบันมาก อันนี้จำได้ว่าซื้อมาในเน็ตอะแบบไม่แพงนะคะ ไม่แนะนำสำหรับกล้องใหญ่นะ มันเป็นขาตั้งกล้องที่รับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อย่างกล้องโซนี่เรามันตัวเล็กไง ก็เลยแบบง่ายหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะสามารถพกใส่กระเป๋าเป้มาได้นะคะ เลนส์ที่ใช้ช่วงแรกๆนุ่นจะใช้เป็นเลนส์ kit นะคะ ที่เขาให้มาเนาะ แต่ว่า F อะมันดันได้ต่ำสุดแค่ที่ สามจุดห้า นะคะ หลังจากที่ลองทำไปหลายๆคลิปเนี่ย รู้สึกว่าให้ภาพมันสวยขึ้นนะคะ นุ่นก็เลยไปถอยเป็นเลนส์ตัวนี้ค่ะ เลนส์ที่ติดกับกล้องเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Sigma สิบเก้า millimeter นะคะ f สองจุดแปด ค่ะ ซึ่งตัวนี้ใช้ดีมากทุกคน ดีมากจริงๆ ทั้งแบบถ่ายภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเลย แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาที่มันกระพริบตรงมุมตรงเนี้ย มันจะแบบภาพมันจะสั่นๆเนาะ เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตทุกคนจะเห็นนะ เดี๋ยวจะวงให้ดู แต่โดยรวมอะนุ่นคิดว่าแบบ สีมันสวยมากๆเลยนะคะ จริงๆของ Sony เขาก็มีเหมือนกันแต่ราคาจะค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้เหมือนราคาจะต่ำกว่าประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะ ตอนนั้นที่นุ่นเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ เราก็ยังไม่ได้มีทุนอะไรมากเนาะ เราก็เลยเลือกที่มันคุ้มค่ากับการใช้งานมากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งที่เราใช้นะคะ อันนี้นุ่นเอาใส่เป็นตัวกล่องของ Sigma มานะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ fix ห้าสิบ มิลลิเมตร นะคะ f หนึ่งจุดแปด ค่ะทุกคน อันนี้เราก็พกมาไว้สำหรับเวลาเราไปถ่ายคาเฟ่หรือถ่ายเครื่องสำอางนอกสถานที่ หรืออะไรที่แบบมันต้องการความละเอียดแล้วก็ความเบลอหลังที่มันเยอะๆหน่อยนะคะ มันจะได้คุณภาพของภาพที่ดูแบบคมชัดแล้วก็สวยฟุ้งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ก็จะเป็นความใกล้ในระดับที่เราใช้ sigma สิบเก้า มิลลิเมตร เมื่อสักครู่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอเป็น fix ห้าสิบมันจะขยับเข้ามาแบบ ใกล้มากนะ แต่ว่ามันก็จะเก็บความคมชัดได้แบบเยอะนะคะ แต่ว่ามันจะใช้ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้ เพราะว่าตัวกล้องเราจะต้องถอยไปไกลมากเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะมีปัญหานะคะ ด้วยความที่ว่ากล้องโซนี่ตัวเนี้ยมันต่อไมค์ไม่ได้เนาะ คือเราซื้อมานานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกปีแล้ว เวลาเราไป VLOG ที่เราต้องเอากล้องไว้ไกลหน่อยแล้วอยากให้มันเห็นเป็นฉากกว้างๆนะคะ นุ่นก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่นุ่นซื้อไมค์เพิ่มนะคะ สำหรับใช้ต่อกับ iPhone เนาะ เออ iPhone ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น iPhone แปด ค่ะ อันนี้นุ่นเพิ่งซื้อมาได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ จากใน Shopee เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ เขาจะมีตัวต่อ Lightning นะคะ แล้วก็มีไมค์แบบนี้ เดี๋ยวจะต่อให้ดู เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราถ่ายแบบไกลๆอย่างเงี้ย เสียงมันอาจจะไกลนะทุกคน เวลาใช้ก็แค่แบบเอาเสียบตรงนี้ แล้วก็กดเปิดสวิตช์ด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้แบบไฟสีเขียวเขาขึ้นแค่นี้ เราก็ใช้งานได้เลย ตอนนี้คือไมค์ใช้ได้เลย เดี๋ยวให้ทุกคนเปรียบเทียบนะคะ ตอนนี้คือน้องเหน็บไปตรงนี้
นี่เป็นการแบบรีวิวไมค์ไปด้วยในตัวนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เนี่ยอย่างเวลาเรามานอกสถานที่ก็ไม่อยากจะพูดดัง เพราะว่าเกรงว่ามันจะรบกวนคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในขั้นตอนของการถ่ายทำนะคะ แล้วก็ที่นุ่นพกเพิ่มก็จะมีเป็นก้อนแบตของกล้องนะคะ อันนี้จำเป็นมาก เพราะว่าแบตมันค่อนข้างหมดเร็วนะคะ แล้วก็ เอส ดี card ค่ะ นี่นะคะ ก็จะพกเป็นคู่มาสำรองอีกหนึ่งชุดนะคะ หลังจากที่เราเก็บ footage หรือว่าถ่ายงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเรายังมีเวลาอยู่นะคะ ส่วนใหญ่นุ่นก็จะนั่งทำงานต่อไปเลย สิ่งที่เราพกมาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือโน้ตบุ๊กค่ะ เราก็จะพกโน้ตบุ๊กมาด้วยนะคะ เผื่อที่เราจะได้เช็คคลิปเลยอะไรเงี้ย เราก็สามารถเสียบ เอส ดี card แล้วก็เช็คได้เลยนะคะ เพราะว่าดูผ่านกล้องบางทีแบบเสียงมันอาจจะมีน้อยมีอะไรที่มันแบบไม่ค่อยโอเคนะคะนุ่นคิดว่าเออการดูจอใหญ่หรือว่าเช็คพวกรูปที่เราถ่ายนะคะ มันจะแบบง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ใช้ในการตัดต่อวิดีโอด้วยนะคะ บางทีแบบอยากตัดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จของเขาเนาะ อันนี้ก็พกมาด้วยนะคะ ต่อไปอีกอุปกรณ์หนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับนุ่นก็คือ iPad ค่ะ คือ iPad อันนี้ติดมากเลยนะคะ พกพาไปแบบทุกครั้งเลย อย่างตัว MacBook เนี่ยเราก็จะแล้วแต่นะคะ บางทีถ้าเรารู้ว่าเราไปถ่ายงานแล้วมันไม่ได้มีโอกาสที่สามารถเช็คงานหรือว่าเราใช้เวลาทั้งวันในการถ่ายอะไรเงี้ย เราก็จะกลับมาเช็คที่บ้านนะคะ บางทีแบบสถานที่ไกลๆที่เราไม่ได้ขับรถไป ถ้าแบกไปมันอาจจะหนักนิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยจะใช้ iPad นะคะ อย่างตัว Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ตัวนี้เขาก็จะสามารถแบบแชร์ Wi-Fi แชร์คลิป แชร์รูปเข้ามาในตัวโปรแกรมของทั้ง iPhone และ iPad ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะจอใหญ่เนาะ iPhone แปด มันจอเล็กอะนุ่นก็เลยแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ Procreate ในการแบบตกแต่งเป็นพวกแบบ thumbnail ของ YouTube อะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าเราวาดเป็นแบบกราฟิกเล็กๆใส่ในคลิปเรานะคะ บางทีเราตัดต่อคลิปเราอยากแบบอยากวาดตอนนี้อะไรเงี้ย อยากอยากตัดตอนนี้ใส่เข้าไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องพก iPad ไปด้วยนะคะ แล้วเนาะก็ใช้ประโยชน์ได้ หรือบางทีไปนั่งคาเฟ่เลยก็ดู Netflix ดูอะไรไปด้วยเนาะ ก็เลยเป็นสิ่งที่พกบ่อยมากๆนะคะ สายชาร์จ iPhone นะคะ อันนี้ก็พกไว้ อย่าง iPad อย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้จนเขาหมดอยู่แล้ว แบตเขาจะค่อนข้างหมดช้า แต่ว่าอย่าง iPhone แปด นุ่นอ่ะ มันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะคะ คือนุ่นน่ะเปลี่ยนแบตไปแล้วรอบนึง ก็เลยน้องค่อนข้างจะแบตหมดเร็วเนาะ ก็เลยต้องพกเป็นสายชาร์จไว้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือหูฟังค่ะ หูฟังจะใช้เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า นะคะ เอาไว้ใช้กับ iPad ด้วย แล้วก็ MacBook ด้วยนะคะ ในการเอาไว้เช็คคลิปฟังคลิปในสถานที่ที่แบบเราเปิดลำโพงฟังไม่ได้เนาะ มันอาจจะรบกวนบุคคลรอบข้างเราได้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกของใช้ส่วนตัวที่เราพกเป็นประจำนะคะ ก็จะมีนี่สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ขวดก็จะเป็นหัวใจแบบนี้ ว่าแล้วก็พ่นเลย นี่ทุกคนก็พกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถุงผ้านะคะ ถุงผ้าอันนี้ใช้ดีมากทุกคนแบบมันพกพาง่ายแล้วมันบางนะคะ ต้องเอาไว้ช้อปปิ้งนะคะ บางทีเราแวะซื้ออะไรก่อนกลับอะไรเงี้ย ก็จะง่ายสะดวกแล้วก็พับเก็บได้ ส่วนใหญ่เวลานุ่นออกไปข้างนอกจะไม่ค่อย touch up หน้าเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเติมแค่ลิปเนาะ ลิปที่พกมาวันนี้จะเป็น Dolce and Gabbana นะคะ สีสวยมากๆเลย นี่เดี๋ยวทาให้ดู ก็จะเป็นแบบเนื้อแบบวาวๆอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ได้เลยคือหวีค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนผมหยักศกนะคะ บางทีแบบผมฟูหรือว่าหน้าม้ามันแตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แล้วก็สามารถแบบ หวีได้นะ นี่ก็จะเป็นแบบง่ายๆที่พกเนาะ อย่างกระเป๋าที่เราใช้นะคะ ของที่เราล้วงบ่อยๆ บางทีเราสะพายเป้มันลำบากใช่ไหม ไม่อยากจะมาเปิดด้านหน้าเอาข้างในอะไรเงี้ย นุ่นก็จะพกเป็นสามอย่างอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือมีคีย์การ์ดคอนโดนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเงิน ไม่ค่อยใช้เงินสดกันแล้วเนาะ นุ่นก็จะพกกระเป๋าเงินเป็นแบบแค่เล็กๆแบบนี้นะคะ ในนี้มีตังค์อยู่ร้อยยี่สิบ เออ ประมาณนี้ อันนี้เป็นของ Sanrio นะคะ นี่ก็เป็นถุงแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็น card holder ค่ะ card holder ก็จะพกแบบบัตรประชาชน บัตรเครดิต แล้วก็บัตรรถไฟฟ้านะคะ ประมาณเท่านี้เลย เวลาเราล้วงจากอันเนี้ยมันก็จะสะดวกนะคะ เพราะว่าการใช้กระเป๋าเป้เนาะ บางทีเราไปข้างนอกเราไม่ได้พกแบบทั้งเป้ไปหรือแบบกระเป๋าสะพายข้างเล็กๆไปอะไรเงี้ย การพกในนี้มันก็ง่ายดีนะคะ เราก็เอาเก็บไปในนี้ อันนี้ก็หมดแล้วค่ะ เป็นของทั้งหมดที่พกไปนอกสถานที่นะคะ นี่แล้วก็พกมาในกระเป๋าใบเดียวเลยนะคะ อันนี้เขาจุได้เยอะมากนะทุกคน ส่วนกระเป๋าอันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ GASTON LUGA ค่ะ เป็นแบรนด์ของสวีเดนนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดของนุ่นสำหรับใส่โน้ตบุ๊กเลยนะ อันเก่าบางทีมันใส่ได้ไม่พอ คือบางทีอาจจะใส่โน้ตบุ๊กได้ แต่แบบว่าใส่ของอย่างอื่นไม่ค่อยได้ แล้วตัวนี้ดีไซน์เขาน่ารักด้วย คือตอนที่เห็นนะคือชอบมากทุกคน แบบมันเป็นแบบที่นุ่นชอบเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการ mix กันระหว่างหนังเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าใบนะคะนี่ แล้วก็ฐานกระเป๋าเป็นแบบนี้แบบมันมีการตัดกันของสีขาวกับสีดำที่ดูแบบมินิมอลแล้วก็ดูทันสมัยนะคะ สายกระเป๋าก็คือมีความหนาทำให้ไม่เจ็บไหล่นะคะ เวลาสะพายแล้วก็มันสามารถปรับสายได้ด้วยให้เข้ากับขนาดตัวเราเนาะ แล้วก็เขาก็มีช่องข้างนอกข้างในเยอะเนาะ อย่างตัวนี้เขาก็สามารถแบบปิดแบบลึกปิดตื้นบางทีเราใส่ของสูงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ปิดข้างบนได้ หรือว่าถ้าเราจะขยับเขาลงมาให้มันแบบอย่างนี้ แล้วก็ปิดแบบปิดเป็นขั้นด้านล่างสุดของเขาได้นะคะ ตัวนี้ใส่โน้ตบุ๊กได้ถึง สิบห้า นิ้วเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กหรือว่าชอบสไตล์การออกแบบประมาณเดียวกันนะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูในเว็บไซต์ของ GASTON LUGA ได้นะคะ เขาจะมีแบบหลายไซส์หลายสีหลายแบบมากๆนะ แต่ละแบบอะคือนุ่นรู้สึกว่าใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็สวยด้วยเนาะ ส่วนใครที่อยากจะตามตามนะคะ ทุกคนก็สามารถกรอกโค้ดนุ่นนิ่นได้นะคะ ทุกคนก็จะได้ลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่เราพกมาทำงานนอกสถานที่เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเออเราใช้กล้องอะไรหรือว่ามือใหม่ที่อยากจะเริ่มเป็น youtuber creator นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ่นด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย